ลูคัสที่ยังเด็กเขาก็ลองผิดลองถูกที่จะสอนให้เอเบลบินด้วยการใช้เหยื่อล่อ เพื่อให้มันกระโดดลงไป แต่เอเบลมันก็ไม่สามารถทำได้ ลูคัสที่ไม่ลดความพยายามพามันมาตรงจุดสูงๆและสั่งให้มันลองอีกครั้ง และแล้วเอเบลสามารถบินได้ครั้งแรกในระยะสั้นๆ แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของมัน รุ่งเช้า ลูคัสตื่นขึ้นมา แต่ไม่เจอเอเบล เขาตะโกนเรียกมัน ก่อนที่จะเห็นว่ามันบินอยู่บนท้องฟ้า และส่งเสียงร้องตอบกลับมา เอเบลบินลงมาเกาะตรงก้อนหินหน้าบ้าน ลูคัสก็วิ่งมาหามันด้วยความดีใจ แต่แล้วลูคัสก็เริ่มใจเสียเมื่อมันบินออกไป ลูคัสทั้งวิ่งตามทั้งตะโกนเรียก แต่เอเบลมันก็ไม่กลับมา แดนเซอร์ก็ได้แค่ปลอบลูคัสว่ามันบินได้ครั้งแรก อาจจะต้องการความเป็นอิสระตามสัญชาตญาณและต้องการลองออกล่าด้วยตัวเองดูบ้าง เอเบลมันก็พลาดกับเหยื่อตัวแรกที่ไหวตัวทัน และเอเบลที่ยังขาดประสบการณ์ มันก็หันมาล่าเหยื่อที่ตัวใหญ่กว่ามันแทน นี่จึงสอนให้มันได้รู้ว่า ถ้ามันพลาดนั่นก็หมายถึงชีวิตของมันด้วยเช่นกัน